สวัสดีครับ SmartResearchThai ครับ วันนี้เรามานำเสนอบริการการสอนใช้โปรแกรมครับ โปรแกรมที่เรารับสอนนะครับ มีตั้งแต่ SPSS ครับ AMOS LISREL Mplus และ PROcess ครับสำหรับสถิตินะครับ ก็มีตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนไปถึงขั้นสูงครับ เช่น ANOVA Correlation Regression CFA จนไปถึง SEM ครับ และรวมถึง Mediator Moderator ด้วยครับ สนใจสอบถามได้ทุกช่องทางนะครับ ทั้ง Facebook Line โทรศัพท์ อีเมล และสามารถเข้าไปดูบทความต่างๆ ในเว็บไซต์ของเราได้ครับ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือที่ Blockdit ครับ และแน่นอนครับ ตอนนี้เราก็มี YouTube Channel ด้วยครับ มีเนื้อหาต่างๆนะครับ มีคอนเทนต์ต่างๆ ที่พยายามอัปโหลดขึ้นมาใหม่ๆนะครับ อย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ นึกถึงสถิตินึกถึงเราครับ Think Stat Think SmartResearchThai นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ